ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนนะครับ ก็อยู่กับผมคนเดิมนะ JuniorG5 ก็หลังจากหายไปนานมาก หายแบบ เหมือนแบบผมหายกระสุนไปแล้วอะ <laughs> หยอกนะ คือมันมีหลายเรื่องที่มีปัญหาด้วยก็เลยแบบหมดกำลังใจทำไปยาวอยู่เหมือนกัน เพราะว่ามันแบบมีปัญหา ทั้งเรื่องแอปเรียวอะไรพวกไอ้พวกนี้ที่ผมเล่นอยู่เนาะก็เลยแบบมีเสียความมั่นใจไปเยอะ ใช่ครับประมาณนั้นเนาะก็วันนี้กลับมาแล้วครับ ก็กลับมาในสภาพที่พร้อมที่จะทำคลิปแล้วครับผม ใช่ กดไปเลยดีกว่านะครับ ประมาณนี้เนาะเกมมาไปก็จะเจอวูฟแฮมตันนะครับฟูลแลมซิตี้เอเวอร์ตัน ทีมในยูฟ่าบอร์นมัธแล้วก็นอตได้แฮมฟอเรสต์นะครับผมประมาณนี้เนาะโอเคเดี๋ยวขอจัด squad แบบมีแล้วเออน่ามีแค่นี้แหละครับ ไปลุย ถ้ามีเสียงแทรกต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่อาจจะไม่ได้เป็นเสียงแทรกแต่อาจจะไม่ได้เสียงแทรกหนักหรอกแต่เป็นแบบไอ้นี่เฉยคือผมอยู่บ้านไงแต่อาจจะมีเด็กอยู่เพราะว่าเด็กๆเขาปิดเทอมอะไรมันก็เลยแบบมีเสียงอะไรมาแทรกแซงนิดหน่อยต้องขออภัยด้วยนะครับผมโอเคมีการเปลี่ยน squad กันนี่หว่าเอาเป็นเดี๋ยวเอาเป็นสามน้องก่อนโอเคไม่ได้เลยอะ squad เปลี่ยนผู้เล่นไม่ค่อยจะมีแล้วครับตอนนี้โอเคครับผมจับเดี๋ยวต้องจำไว้ว่าเกมท้ายเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับโอเคคาทาเซไปบูโน่ต้องเล่นตำแหน่งนี้ใช่แล้วไปครับกดแมนยูในชีวิตจริงจะปรับตัวได้ใจไงก็ผมก็ไม่รู้หรอกแต่แมนยูในนี้ของแต่แมนยูของซือบังคือโคตรเก่งบอกแค่นี้ไม่มีใครเอาชนะพวกทีมเขาได้หรอกผมต้องดูเปลี่ยนด้วยนะผมลืมเลยในชีวิตจริงฮอยลุนก็ฟอร์มไม่ดีเลยนะแบบในที่จริงฟอร์มแบบ drop ไปเลยยิงก็ไม่ได้สร้างสรรค์ให้กับทีมก็ไม่ได้โอ้ตาย แต่จริงๆผมก็อยากเก็บฮอยลุนไว้เพื่ออนาคตอยู่แต่ว่า มันคงเป็นไปบ่มันเป็นไปบ่ใดใช่มันเป็นไปบ่ใด มันก็เลยแบบน่าจะประมาณนั้นนะครับผม ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับซิตตี้ เดี๋ยวรอครบ เดี๋ยวรอครบก่อน เดี๋ยวรอโอ้ยโอ้ตำแหน่ง โอ้ตายละ เดี๋ยวรอครบไอ้นั่นก่อน เขาเรียกว่า เดี๋ยวรอครบ8เกมในยูฟ่าก่อน ใบเหลืองทีมเราเยอะ เยอะมากๆเลยว่ะ จริงๆผมปรับ formation ได้นะ ซิตี้เขาไม่ยอมจริงๆว่ะซิตี้เขาอยากจะไปเหมือนกัน โอ้ซิตี้ไปอยากไปจริงๆนะแต่ว่า ก็เราก็ตีเสมอมาได้ ยูฟ่านี้เรายังไงก็ได้ครับแต่ขอให้มันประสบความสำเร็จเนาะ เดี๋ยวนะขอดูนะผู้เล่นมีกี่คน อ๋อ28คนโอเค ไม่เป็นไร เมื่อกี้นี้ผมเห็นคอปปี้เมนูมันไปอยู่ข้างบนไง มันเจ็บก็จริงแหละ นี่เจอกับเอเวอร์ตันของ อุนซือ JuniorG5 เล่นไปก่อนเลยแอนโทนีในชีวิตจริงก็ แกก็ มีความมั่นใจมากมากมากไม่ขึ้นแล้ว แกก็มีความสุขอีกครั้งหนึ่งที่ได้กลับมาเล่นฟุตบอลเนาะก็ แสดงความดีใจให้กับแกด้วยแกไปอยู่กับเรอัลเบติสโอ้ทีมนี้มันก็เป็นทีมที่ไม่ได้ดีนะแต่พอแกย้ายไปทีมแม่ง หน้ามือเป็นหลังตีนเลย อ๋อเป็นครบด้วยว่ะ มาครับผมเกมสุดท้ายในยูฟ่า เดี๋ยวนะ เอาไม่ได้วะเดี๋ยวเอาดาวรุ่งลงไปก่อน เอาคอปปี้เอาพูดถึงเอากาเต้ครับแล้วก็ มัสลาอุยนะครับผม โหเปิดมานำเลย เดี๋ยวว่าผมจะมารีวิวอีกเกมหนึ่งที่ผมโหลดมานะแต่ว่าเดี๋ยว ผมว่าจะมารีวิวเกมหนึ่ง เดี๋ยวมารีวิวเกมหนึ่งแต่เดี๋ยวดูก่อน ว่าจะโอเคหรือเปล่า อะไรประมาณนี้ครับ ไม่ได้ปะ เล่นไฟไม่ได้เอางั้นเอาไอ้ตัวนี้เล่นไปก่อนกัน ไอ้ตัวนี้ก็ไม่พร้อมอีก ช่างมันเถอะ เนี่ยไอ้ทีมแบบเนี้ยมันจะเป็นทีมที่เป็นทีมม้ามืด หลายทีมมากเลย ไม่รู้มันม้ามืดมาจากไหนไม่รู้มัน ไม่เข้าใจมันม้ามืดที่ไหนเลย โหเราแพ้อย่างเนี้ย แพ้ทีมอะไรไม่แพ้มาแพ้ทีมแบบนี้เอเนี่ยนะ เดี๋ยวขอไปดูในตารางของยูฟ่ากัน นี่ก็คือตารางยูฟ่านะครับผม เราอยู่ไหนวะ อยู่ไสอ๋อ เราอยู่ระดับ 42 แล้วเราต้องไปเล่นเพย์ออฟนะครับ เพื่อเข้าไปรอบ 16 ทีมท้ายให้ได้ เราเจอกับอาร์เซนอล โอ้โห เจอทีมในอังกฤษด้วยกันอีก What the fuck ไป let's go ลืมเปลี่ยน นั่นนี่ก็ว่าแล้วลืมเปลี่ยนจริงเนี่ยไม่เป็นไรนี่บอกเลยยามาคืออนาคตแน่นอนบอกเลยว่าอุซอันได้ซื้อนักเตะคนนี้มาถูกคนละ ไปโอ้โหโดนบอนัส 2-1 อะไรวะเนี่ยอะไรไอ้อะไรวะเนี่ยมึงมาแพ้บอลหมัดแบบนี้ไม่ได้นะพวกอยู่ไหนวะแรดฟอร์ดมาเซอร์เซ่มาคอปปี้มาคอปปี้ไปอยู่อะไรตรงนั้นวะอ๋อแสดงว่ามันเจ็บแล้วมันอยู่ตรงนั้นอยู่เลยป่ะใช่ใช่เกมท้ายคือ Nottingham Forest นะครับลูกชอมันฟิตอะไรนี่ป่ะเอาเลยลงมาเป็นสำรองก่อนผมว่าลูกชอในชีวิตจริงก็มีสิทธิ์ที่โดนขายอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าโอ้เจ็บไปอยู่ในโรงพยาบาลบ่อยมากกว่าลงสนามอีกโอเคครับผมเรียบร้อยเราชนะไป 3-0 นะครับประมาณนี้เลยเนาะอันดับดาวซันโวเอ้ยอันดับจ่าฝูงประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้นะดาวซันโวแล้วก็ดาวแอสซิสนะครับผมคาราบาวครับมีลุ้นนอตติงแฮมฟอเรสต์กับไบรตันนะครับอันนี้ก็อาร์เซนอลกับฟูลแลมนะครับผมก็ขอจบคลิปเพียงนี้กันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็เจอกันนะผม see you again next time goodbye ครับไป